พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมดาเนียลบทที่ 4 ข้อที่ 27 บันทึกว่า ข้าแต่พระราชา เพราะฉะนั้นขอทรงรับคำแนะนำของข้าพระบาท ขอฝ่าพระบาททรงเลิกทำบาปเสีย โดยการทำความชอบธรรม และเลิกทำบาปชั่ว โดยการสำแดงความกรุณาต่อผู้ถูกบีบบังคับ เพื่อว่าความเจริญของฝ่าพระบาทอาจจะยืดยาวไปอีกได้ข้อคิดจากพระวจนะ ต่อความเจริญให้ยืดยาวขึ้น 1. ด้วยการฟังคำแนะนำจากผู้นำฝ่ายวิญญาณ 2. ด้วยการทำตามพระวจนะของพระเจ้า 3. ด้วยการเลิกทำความบาปชั่ว 4. ด้วยการทำสิ่งดี ทำสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 5. ด้วยการมีความรักจากพระเจ้า และสำแดงความรักนั้นเป็นการกระทำที่ผู้คนสัมผัสได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ